ที่ชุมชนบางลำพู ในยามที่พระอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้า มีคนเฒ่าคนแก่ออกมานั่งที่ระเบียงหน้าบ้าน คนแก่บางคนกำลังกวาดใบไม้ที่ร่วงหล่นตามกาลเวลา แต่ภายใต้วิถีชีวิตที่เรียบง่ายอย่างนี้ คนที่นี่กำลังเผชิญกับความท้าทายของสังคมทุนนิยมที่บางคนเต็มใจและหลายคนไม่เต็มใจ มันดูจะขัดแย้งกันหากชุมชนที่มีความสงบง่ายอย่างนี้ จะมีถนนสายหนึ่งที่เต็มไปด้วยแสงสีและความสนุกจากฤทธิ์ของแอลกอฮอล์แต่ว่าความขัดแย้งนี้มันมีอยู่จริงเพราะที่นี่คือถนนข้าวสารที่อยู่ในย่านบางลำพู
ตอนนี้คือชุมชนแห่งนี้ตอนนี้ยัง
ที่ถนนข้าวสาร
คนพื้นที่
เราได้พบกับพี่ชัยวัฒน์ปัญญาวิทย์วัย 25 ปี
จริงแล้วเนี่ย
บ้านของเขาอยู่ใกล้กับสถานบันเทิงมากที่สุด สิ่งที่พี่ชัยวัฒน์ได้เห็นอย่างชัดเจนก็คือ คนบางลำพูดั้งเดิมกำลังย้ายถิ่นฐานออกไป ขณะเดียวกันคนต่างพื้นที่ก็กำลังย้ายเข้ามาแทน โดยมาทำเกสต์เฮาส์และร้านเหล้ากันมากขึ้น
ผลกระทบที่มันมีต่อชุมชนบางลำพูที่มันอยู่ออกไปแค่เนี้ยครับ มันมีผลกระทบยังไงบ้างไหม
คือหนึ่งเลยเนี่ยผลกระทบของชุมชนจริงๆเนี่ยถ้าตัวผมเองนะตัวผมอ่ะผมก็เด็กบางลำพูผมอยู่บางลำพูมา25 ปีเนี่ย
ครับ อืม อืม
บ้านผมอยู่ซอยรามบุตรี
ครับ
อย่างสังเกตได้เห็นได้ชัดเลยครับว่า15 ปีหลังเนี่ยกับ15กับมาถึงปัจจุบันเนี่ยมันแตกต่างกันมาก ทุกอย่างเนี่ยจุดศูนย์รวมอยู่ที่ข้าวสารหมด
อืม
แต่ตอนนี้ความเจริญร้านเหล้าร้านอาหารเกสต์เฮาส์ตอนนี้มันเริ่มขยายไป
ขยาย
เรื่อยๆจากข้าวสารมาเป็นร้านบางลำพู
อา
ตอนนี้กำลังเริ่มขยายไปตานีละ
อืม
ก็เริ่มขยายตานีเนี้ยตอนนี้ตอบผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าประมาณไปเรื่อยๆต่อไปเนี้ยบางลำพูจะเป็นยังไง
อืม
อาจจะการลำพูอาจจะกลายเป็นแหล่งสถานเริงรมย์กลายไปเลยก็ได้ประมาณนี้ถ้าพูดแรงๆนะ
อืม
จากเดิมแบบภาพเดิมๆของบางลำพูมันเป็นสถานที่ขายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นตลาดเป็นชาวบ้านชุมชนเนี้ยอาจจะหายไปเลือนลายไปเรื่อยๆ
สภาพแวดล้อมเพื่อการอยู่อาศัยเปลี่ยนไปเป็นสภาพแวดล้อมของสถานบันเทิงที่บางครั้งมีคนเมาบางครั้งมีคนอาเจียนเป็นภาพที่พี่ชัยวัฒน์ได้เห็นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันณวันนี้ครอบครัวของพี่ชัยวัฒน์ไม่รอแล้วพวกเขาตัดสินใจแล้วว่าจะย้ายบ้านหนี
ต่อให้บ้านน่าอยู่แค่ไหนเนี่ยถ้าสภาพแวดล้อมไม่ดีเนี่ยอยู่ไปก็ไม่มีความสุข คือหนึ่งเลยเนี่ยอย่างที่ผมบอกแหละการอยู่อาศัยมันมีปัจจัยหลายอย่างหนึ่งตัวคนภายในบ้านสองตัวบ้านสามเพื่อนบ้านสี่สภาพแวดล้อม ถ้าตอนเนี้ย ทุกคนในบ้านอ่ะดีแต่ที่เหลือย่ำแย่ มันก็เลยทำให้ผมตัดสินใจว่าผมขอย้ายดีกว่าย้ายไปอยู่ที่บางพลัดดีกว่า
ที่ศาลเจ้าพ่อเขาตกในชุมชนบางลำพู เราได้พบกับคุณลุงแดง เจ้าหน้าที่ดูแลศาลแห่งนี้ ลุงแดงเป็นคนบางลำพูที่เห็นความเปลี่ยนแปลงของชุมชนมาโดยตลอด ลุงแดงบอกว่าคนในพื้นที่เองต่างหากที่เป็นคนทำเกสต์เฮาส์ให้ฝรั่งเข้ามาอยู่
มันจริงๆแล้วมันไม่ใช่คนนอกพื้นที่มากว้านซื้อฮะมันเป็นพวกลูกหลานของคนที่อยู่ที่นี่ดั้งเดิม ลูกหลานเขาจะซื้อไว้ เพื่อเล็งว่าเห็นว่าการข้างหน้าต่อไปเนี่ยฝรั่งเข้ามาเยอะถนนข้าวสารเริ่มติด อะไรอะการท่องเที่ยวอะเขาก็เลย จัดซื้อเองแล้วก็ทำเป็นเกสต์เฮาส์แล้วก็ยังมีนวด อะไรโบราณอะไรเงี้ยนวดแผนโบราณที่ริม ให้พวกฝรั่งใช่ฮะ
ในมุมมองของลุงแดงที่มีต่อการเปลี่ยนแปลงของชุมชนบางลำพู สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในเวลานี้ กลับจะเป็นการช่วยกระตุ้นให้เศรษฐกิจของบางลำพูดีขึ้น วิถีดั้งเดิม แลกกับความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเนี่ย ชาวบ้านที่นี่ยอมแลกสิ่งนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
บนความเปลี่ยนแปลงที่ต่างคนต่างก็มีเหตุผลของตัวเอง ชาวต่างชาติที่มาเที่ยวถนนข้าวสาร ก็ถือว่าเป็นต้นเหตุของความเปลี่ยนแปลงของชุมชนแห่งนี้เหมือนกัน สำหรับแอนเน่ชาวเยอรมนี เธอบอกว่าเคยมาข้าวสารเมื่อ 25 ปีก่อน วันนี้เธอกลับมาที่นี่อีกครั้ง และเธอก็เห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น
For me, really, for me and my friend girl, it is too loud here. Too much consume, too much shops. It's crazy for me, so loud. But I think it was more identity with the Thai culture here, like now. So I like the 25 years ago, I find it was better. Yeah.
ผมยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนนะครับว่าบนความเปลี่ยนแปลงของถนนข้าวสารที่ทุกวันนี้เต็มไปด้วยผับด้วยบาร์ด้วยเกสต์เฮาส์ร้านเหล้ามากมายขนาดนี้ จะเป็นจุดเปลี่ยนที่ดี หรือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่ไม่ดีของชาวบางลำพูกันแน่ แต่ว่าสิ่งที่ผมกำลังเห็นอยู่ที่นี่ในเวลานี้ก็คือ มีทั้งคนที่ได้ประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลง และคนที่เสียประโยชน์จนต้องย้ายบ้านหนีครับ